จะมีเทคนิคแล้วก็วิธีการสำหรับใครที่คิดไอเดียไม่ออกครูหนูไม่มีไอเดียเลยค่ะจำไว้นะสิ่งนี้สามารถเพิ่มไอเดียคุณได้ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่เฉยๆนะคะเพิ่งตื่นขึ้นมานะคะอย่างครูอยู่บ้านนะคะวันนี้สมองไม่หยุดที่จะทำงานนะคะเวลาเราเล่นเฟซเล่นไลน์ทำให้เป็นประโยชน์อย่างป่ะเลื่อนผ่านไปปุ๊บอ่ะปุ๊บ เห็นเห็นอันนี้ไหม อ่ะโอเคเนี่ย แบบนี้ได้ไอเดียแล้วค่ะที่เขาทำอะไรคะอันนี้คือเป็นรูปรถใช่ปะแล้วก็มีคำอธิบายแล้วก็มีสลิปโอเคนะคะคุณครูได้ไอเดียแล้วคุณครูก็จะเอาสลิปการจองเรียนนะคะที่มีผู้เรียนจองเรียนเนี่ยใส่แบบนี้นะแล้วก็มีคำอธิบายด้านข้างแบบนี้นะคะแล้วก็มีรูปห้องเรียนบรรยากาศห้องเรียนเห็นไหมคะฉะนั้นให้เรามองทุกอย่างเป็นไอเดียค่ะสำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกเลยเป็นการก๊อปปี้เอาไอเดียมาแต่ไม่เหมือนแบบนี้เราก็ไม่ต้องคิดเองแล้วก็จะไม่สามารถมาต่อว่าเราได้ว่าเฮ้ยไปก๊อปปี้คนอื่นไม่ได้ก๊อปค่ะแต่เอาเทคนิคแล้วก็ไอเดียแบบที่เราได้เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นทุกแพลตฟอร์มเวลาเราเปิดไปเราจะเห็นแต่ช่องทางสำหรับคนที่มีไอเดียแล้วก็ไม่คิดที่จะอยู่เฉยๆนะแต่สำหรับคนที่คิดลบหรือแบบอะไรก็ไม่ได้นิดๆหน่อยๆเขาจะปิดกั้นโอกาสตัวเองค่ะถึงแม้ว่าโอกาสจะลอยมาข้างหน้าพวกนี้ก็จะไม่ได้เรียนรู้แล้วก็เลื่อนผ่านให้เวลามันผ่านไปเฉยเหมือนหายใจทิ้งอะค่ะเห็นไหมคะขนาดครูวันนี้คุณครูหยุดนะแล้วก็จะพาลูกอะไปทำบุญข้างนอกใช่ไหมวันนี้คือตื่นขึ้นมาปุ๊บแค่เปิดเปิดไปปุ๊บเจอไอเดียปุ๊บอ่ะแคปไว้แคปไว้แคปไว้แล้วก็เอาไปทำเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวครูจะโพสให้ดูนะคะเพื่อให้เราได้เป็นแนวทางค่ะถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะกดเข้ามาดูช่องครูจอมขวัญเลื่อนๆไปปุ๊บเราก็จะเห็นไอเดียแบบนี้อยากสำเร็จจงเอาตัวเองเข้าใกล้คนสำเร็จแล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ